ครับ ขอประธานกลับเรียนท่านประธานวุฒิสภาผมอนุพร อนุรัตน์ สมาชิกวุฒิสภา มีเรื่องที่จะขอ เสนอแนะหรือเพิ่มเติมจากเมื่อเช้านี้ อยู่สองเรื่อง เรื่องแรกก็คือว่าสถาบันการเงินเนี่ยจะต้องมีมาตรการ เมื่อเช้ารายงานนั้นยังมีบางส่วนที่จะขอเพิ่มเติม มาตรการที่จะต้องทำให้ประชาชนสามารถตรวจสอบ การทำงานของสถาบันการเงินได้ เพราะว่าสถาบันการเงินมีความสำคัญ ต่อความมั่นคงและเสถียรภาพของระบบการชำระเงิน และระบบการเงินทั้งประเทศ เรื่องนี้เป็นเวลามานานแล้วก็ยังไม่มีมาตรการเด่นชัด ที่สถาบันการเงินจะต้องทำอะไรที่ให้ประชาชนตรวจสอบที่ผมได้เรียนไปสักครู่สั้นๆเมื่อเช้าสั้นๆว่า สถาบันการเงินต่างชาติวันนี้เขามีระบบ ไอ เอส โอ ก็เรียกว่าระบบที่จะสามารถตรวจสอบมาตรฐานและแนวทางการปฏิบัติงานที่ดีที่สุดขององค์กร ในประเทศและเป็น ไอ เอส โอ ระดับสากลที่ต่างประเทศทำเมื่อกี้ท่าน เลขาท่านวุฒิสมาสมาชิกวุฒิสภาท่านสุวรรณีได้เรียนไปสักครู่ ผมทำงานอยู่ในต่างประเทศอยู่ด้วยในระยะหนึ่ง เรื่องนี้เป็นมาตรฐานสำคัญจนกระทั่งทำให้ประชาชนมั่นใจ ว่าจะได้รับการคุ้มครองปกป้องจากสถาบันการเงิน และที่สำคัญอีกประการหนึ่ง เมื่อมีลักษณะการตรวจสอบได้ประชาชนก็สามารถที่จะเรียกร้องความรับผิดชอบจากสถาบันการเงิน แต่วันนี้ประเทศเรายังไม่มีครับ ที่ประชาชนนั้นจะเรียกร้องโดยใช้กระบวนการยุติธรรมเป็นตัวพิสูจน์ว่าสถาบันการเงินและองค์กรที่ให้บริการทางด้านการเงินเหล่านั้นได้รับผิดชอบและได้ดำเนินการตามที่ได้ดำเนินการไว้หรือไม่นี่ผมต้องฝากไว้มีคำวินิจฉัยศาลฎีกาในประเทศยุโรปในประเทศสหรัฐอเมริกาเยอะมากทีเดียวในช่วงสองปีที่ผ่านมา ที่จะให้สถาบันการเงินรับผิดชอบและไม่ต้องรับผิดชอบ นี่เป็นข้อที่หนึ่งที่ขอเสนอไว้ในเรื่องที่สองขอแนะนำไว้เหมือนกัน เสริมจากท่านพลอากาศตรีเฉลิมชัย เราควรจะมีกองทุนเพื่อเรียกร้องความเสียหายให้แก่ประชาชน เพราะวันนี้ประชาชนที่อยู่ทางบ้านหรือรับฟังอยู่นั้นบางคนเขาไม่อยู่ในภาวะที่จะเข้าถึงความยุติธรรมได้เลย ไม่มีภาวะในการที่จะมีตัวแทนทางยุติธรรมไม่ว่าเป็นอัยการหรือทนายความในการที่จะไปเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเขา มีอย่างเดียวว่าก็ถูกตำหนิว่าเมื่อกดไปกดลิงก์ไปดำโน่นนำนี้เขาไปต้องรับผิดชอบแต่ความจริงอาจจะไม่ได้เป็นเช่นนั้นคนที่ต้องรับผิดชอบนั้นอาจจะไม่ใช่เป็นประชาชน ฉะนั้นประชาชนควรจะต้องมีกองทุนจากรัฐบาลหรือจากสถาบันการเงินที่จะให้ประชาชนใช้สิทธิ์ หรือมีกองทุนในการใช้สิทธิ์ใช้สิทธิเรียกร้องในทางกฎหมาย และที่สำคัญอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนั้น เราทุกคนต้องร่วมกันรับผิดชอบและดูแล ธนาคารและสถาบันการเงินนั้นควรจะต้องสนับสนุนเงินทุนเครื่องมือวิชาการและให้ความรู้แก่ประชาชนเพื่อเท่าทันต่อสิ่งเหล่านี้ นี่เป็นข้อหนึ่งที่อยากจะนำเสนอเป็นข้อแนะนำไว้ และถ้าถามว่าในประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเขาแก้ไขปัญหานี้แก้ไขปัญหาสำเร็จ เมื่อกี้มีท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภาได้พูดข้อหนึ่งถึงเรื่องความรอบรู้คือความรู้เท่าทันของประชาชนนั้น ควรจะมีโครงการเรียกว่า พี ทู พี ชาวบ้านหรือประชาชนถึงประชาชน โดยกำหนดให้คนที่มีเจเนอเรชันหนุ่มสาวกว่า ให้ข้อมูลข่าวสารแก่ผู้ที่มีอาวุโสสูงกว่า เป็นลำดับขั้นตอนไป ประสบความสำเร็จในประเทศ แคนาดาครับทำให้ประชาชนเข้าถึงดิจิทัลและเข้าถึงปัญหาได้อย่างรวดเร็วที่รัฐบาลไม่ต้องรับผิดชอบมากเลย เพียงแต่มีโครงการให้มีการสอนเหมือนพี่สอนน้อง นะครับ แต่โครงการนี้เป็นน้องสอนพี่ และพี่ก็สอนพ่อ พ่อสอนปู่ ปู่สอนตาสอนยาย ลักษณะอย่างนี้เป็นโครงการที่น่าสนใจในการที่จะช่วยทำให้ประชาชนเข้าถึงกฎหมายท้ายที่สุดครับ ในบางประเทศขอเสนอแนะว่ามีหลักประกันโดยมีเขาเรียกว่า มีการมีกรรมธรรม์ประกันภัย ในการป้องกันอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ นี่ก็เป็นข้อเสนอแนะเป็นข้อหนึ่งไว้ว่ามีการพัฒนาประกันภัยให้แก่ประชาชนที่เขามีความเสี่ยง นะครับ ส่วนเงื่อนไขรายละเอียดนั้น ผมคิดว่าไว้ค่อยอาจจะมีการศึกษาในเรื่องนี้ต่อไป ขอเสนอข้อเสนอแนะนะแนะไว้สี่ข้อดังนี้ได้ประธานกราบเรียน ขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ครับขอบคุณท่านอนุพร อรุณรัตน์